ทำไมเราถึงนั่งรอขนมอยู่ล่ะ โอ้ฮับบ้าบ้าบ้า ฉันไม่ได้คิดถึงมันนะเนี่ย จะได้ชิ้นที่เล็กที่สุด แมรี่ได้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุด และแซกนั้นได้ชิ้นที่มันใหญ่กว่านั้นอีกว้าวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชิ้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ ใช่แล้วฮับบ้าบ้าบ้า น่าประทับใจมากตามธรรมเนียมแล้วใครก็ตามที่ได้ชิ้นที่เล็กที่สุดก็จะลุยก่อน ลุยเลยเจล มันก็ยังถือว่าเป็นขนมแม้แต่ว่ามันเล็ก มันอร่อยแน่นอน พยายามกินฮับบ้าบ้าของเธอสิ มันอร่อยกว่าเยอะถ้าเกิดกินภายในครั้งเดียวหมด คิดว่าไงล่ะทำได้ไหม พวกเราเชื่อในตัวเธอนะ โอ้ดูสิ แล้วก็หมด เจลทำได้ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าหมากฝรั่งจะลงไปผิดท่อใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยขอร้องแอนดี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ เจลหายใจหน่อยไหม เออแมรี่ถึงตาเธอแล้วลุยเลย สวยงาม ใครมันจะไปฝันล่ะว่ามันจะได้กล่องพิเศษนี้ เปิดออกมาแล้วก็ได้เจอของอร่อยขนาดนี้อยู่ข้างใน มันกินได้ทั้งอาทิตย์เลย แต่แมรี่ตั้งใจที่จะกินให้หมดภายในมื้อเดียว ใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะและยังเหมือนทุกครั้งมาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า โอ้ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน อุ้ยลูกโป่งนั้นมันก็จริงฮะบินได้ด้วย ทุกคนเห็นไหมว่าเธอบินไปกับฝูงกาหมดแล้ว เอาเดี๋ยวกันนะ นี่มันเรียกว่ามุมมองจากที่สูง โอ้ยนี่มันไกลมากเลยนะ โอ้ยนั่นไม่ได้เป็นการที่ soft landing เท่าไหร่เลย พวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแอนดี้อย่าช้านะขอให้โชคดี ว้าวความฝันของคนตะกะ ฉันไม่เคยเห็นหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแอนดี้แล้ว มันอร่อยมากๆอร่อยที่สุดเลย เฮ้ยแอนดี้อย่าเสียศักดิ์ศรีนะ จำมารยาทของนายไว้ด้วย ถึงแม้ว่านายจะเลือกอย่างนี้ก็ตาม แต่มันคือมารยาทหรือความเร็ว ฉันหวังว่านายจะได้ฟองสบู่ตอนนี้นะ ใช่แล้วก็ดีเหมือนกัน ว้าวนั่นเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ฉันเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เสมอแล้วแหละด้วยผลบางอย่างลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรงทำได้ดีมากแอนดี้นานๆทุกคนจะได้สนุกสนาน โอ้ยไม่ยุติธรรมเลยนายทำงานหนักมากในรอบที่แล้วและนี่คือกลางวันของนายนี่นะ แต่จิลมีความสุขจริงๆแน่นอน ฉันเข้าใจเธอนะ และไม่จำเป็นที่ต้องพูดถึงแมรี่ เธอได้เยลลี่ที่ใหญ่ที่สุด
Stop!
หยุดใครมีขนมที่เล็กที่สุดกินก่อนได้เลย ไม่เลวเลยนะแอนดี้เตรียมส้อมไว้ด้วย แต่ตามันลื่นเกินไป บางทีเราควรที่เล่นปิงปองกันไหม โอ้ไม่นะสายกันไปแล้ว พวกเขาบอกว่า เล็กแต่มีค่า ใช่แล้วตามันอร่อยมากเยลลี่อยู่ข้างนอกแยมอยู่ข้างใน มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันเร็วเกินไป เจลถึงตาเธอแล้ว เจลขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน เธอมีทุกอย่างทั้งผ้าเช็ดปากมีดและส้อม เธอจะจัดการกับยักษ์ตัวนี้ให้ได้ ด้วยความสง่างามเดี๋ยวนะฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เธอก็มีข้อแก้ตัวของเธอเนี่ยแหละรสชาติมันดีมาก มันไม่มีเวลาสำหรับมารยาท ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของเธอฉันก็คงจะไม่รักษามารยาทเหมือนกัน ว้าวความเร็วช่างน่าประทับใจจริงๆ ฮะเธอกินหมดได้ไงเนี่ย เร็วด้วย เหลือแค่อันเดียวเอง เมื่อคุณอยากกินทุกอย่างในคราวเดียวกันความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอ้ยเดี๋ยวฉันชมเธอเร็วเกินไป โอเคบางทีแมรี่ทำให้พวกเราพอใจด้วยมารยาทที่ดี โอ้ยอย่าฉันคิดผิดแล้ว นั่นมันไม่ใช่ส้อมมันคือคราด เธอจะถือมันยังไงเนี่ย ใช่มันจะไม่ง่ายไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันใหญ่มันยังลื่นด้วย แต่แป้งก็จะมาช่วยได้ด้วยตอนนี้ที่มือของเธอมันจะไม่ลื่นอีกแล้ว มันเริ่มกันเลยดีกว่าแมลงวันพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ฉันเข้าใจว่าพวกมันถูกดึงดูดมาด้วยความหวาน ถ้าเป็นฉันนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหัก โอ้ยแมลงวันตัวนี้ตัวหนักมาก ดูเหมือนว่าแอนดี้กำลังที่วางแผนโกง แต่เอมม่ากำลังเฝ้าระวังอยู่ บางทีเธออาจจะมีตาที่สามก็ได้ แต่ไม่ใช่ตาของเธอที่กำลังกินอยู่นะ ฉันสงสัยว่าตาของเธอนั้นอร่อยที่สุดหรือว่าเธอแค่หิวมากแค่นั้น น่าเสียดายที่พวกเราไม่มีทางรู้ โอ้ตอนนี้แมรี่ก็กำลังจะเสร็จแล้ว ลาก่อนนะลูกตา ยังไงก็ตาม แมรี่กำลังจะฉีกลูกตาเป็นชิ้นๆอย่างขยันขันแข็งจนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แทบหลบไม่ได้เลย ทฤษฎีของฉันได้รับการยืนยันแล้วว่ามารยาทที่ดีนั้นจบเมื่อความอร่อยมาเยือน มีไอศกรีมชิ้นเล็กๆบ้างไหม นั่นคือสิ่งที่มองอยู่ และเมื่อพูดถึงไอศกรีมของแอนดี้ มันคือความฝันของคนรักความหวาน และเป็นเส้นทางสู่การเจ็บคอ แต่ใครจะคิดถึงผลที่ตามมาเมื่อมันมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างหน้าพวกเขาล่ะ แมรี่ เธอรออะไรอยู่ ไอศกรีมกำลังจะละลายเหรอ เอมม่าดูเหมือนกำลังจะหลงใหลในความหรูหราของคนอื่น เพราะว่าเธอนั้นแทบจะไม่ได้มีไอศกรีมเลย เธอจึงอยากจะลองกินมันอย่างสนุกสนาน แม้ว่ามันจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นก็ตาม ตอนนี้เธอก็กำลังจะแสดงทักษะระดับสูงบางอย่าง ดาดา ว้าว ได้ผลแต่มีคราบบนจมูกเธอนะ นั่นไม่ใช่ปัญหา เธอไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผ้าเช็ดปากด้วยซ้ำ ไอศกรีมก็หมดแล้วเหลือแต่โคน เป็นรางวัลปลอบใจ แมรี่ทำแล้ว ตอนนี้ถึงตาเจล ไปเลยเจล คราวนี้เจลไม่อยากจะเล่นกับอาหาร เธอแค่อยากจะกินกับไอศกรีมของตัวเองอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันอยากจะอยู่ในที่ที่ของเธอจริงๆ เจล เธอนี่ตะกะจริงๆเลย บอกหน่อยสิ มันอร่อยเปล่า มันดูน่าอร่อยมาก แต่ฉันเกรงว่าเธอจะมองอะไรไม่เห็นนะสิ เมื่อไหร่เธอจะรู้ตัวเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้ว ไอศกรีมติดอยู่ที่แว่นของเธอ ดังนั้นเธอก็หาแว่นใหม่ซะ นั่นแหละเธอมองเห็นอีกแล้ว และเธอจะเลียไอศกรีมออกจากแว่นของเธอด้วยท่าทางฉลาดฉลาด กินมันพร้อมกับคน ความสุขสองเท่า เราทำได้แค่อิจฉาเธอเท่านั้น โอเคแอนดี้ตอนนี้ถึงตานายแล้วนายคงน้ำลายไหลมาสักพักใหญ่แล้วเมื่อมองที่กับความอุดมสมบูรณ์ของรสชาตินี้ และภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้ที่เป็นของนายและของนายทั้งนั้น เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ย เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ย จะทำอะไรกับไอศกรีมก็ได้ตามใจชอบ โอ้ดูนั่นสิ แอนดี้กำลัง enjoy สุดๆ พวกสาวๆทำได้แค่อิจฉา ไอศกรีมมีเยอะเกินจนทำให้นายเอเซียมกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเนี่ย นายเริ่มที่จะกลายเป็นตัวเขียวแล้ว และบางทีอาจจะพอแล้วก็ได้นะ ไม่หรอกแอนดี้ตัวสั่นแล้วเพราะความหนาวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ พวกสาวๆไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมอ้าว เขากลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้เขาก็คงจะแข็งไปนั่นแหละแต่ตอนนี้สาวๆก็กำลังที่จะรีบไปช่วยพวกเขา และอย่างที่พวกเราเห็นแต่พวกผมนั้นไม่ประโยชน์นอกห้องน้ำเหมือนกันเอาล่ะสาวๆลองทำให้เต็มที่ ปรับอุณหภูมิให้สูงสุดและลมให้สูงสุด เฮ้ยแอนดี้นายรอดแล้ว อย่าลืมพูดขอบคุณด้วยนะ ข้างหน้าก็ดูขีดจำกัดของตัวเองด้วย โอเคตอนนี้จะเป็นอะไรล่ะ โอ้เบอร์เกอร์ พวกเธอนี่มันโชคดีจริงๆเลย ยกเว้นจิลแล้วกันเธอไม่ได้เบอร์เกอร์ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเรียกว่ายังไง แต่แอนดี้มีเบอร์เกอร์แบบใหญ่แท้ๆแต่ว่ามันจะเทียบของแมรี่ไม่ได้ก็ตาม และอย่าตื่นเต้นเกินแล้วบางทีเธออาจจะไม่ได้อะไรในรอบหน้า เจลอย่าเสียใจไปเลย ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กหรือจะพูดอีกอย่างนึงว่าเบอร์เกอร์จิ๋วหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเศษขนมปัง เธอนั้นชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนี่ดังนั้นหาวิธีการที่จะจัดการปัญหานี้ซะ เธอรู้ไหมว่าเธอดูดีในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นี้นะ แต่เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วเอาเศษขนมปังไปตรวจในกล่องจุลทรรศน์สิ โอเคเธอทำให้พวกเราเชื่อว่ามันมีเบอร์เกอร์จริงๆดูสิฉันยังเห็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่มีผักกาดหอมด้วยเลย น่าเสียดายจริงๆที่เธอจะไม่เห็นพวกนี้ในความเป็นจริง เจลเธอคงต้องลองมันอยู่ดี ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่ใช่ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกที่สุดเลยเจลวันนี้มันไม่ใช่วันของเธอ แต่แอนดี้โชคดีเบอร์เกอร์ของเขาทำตามทุกกฎทุกข้อ แม้แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตาม แต่ปัญหานั้นก็แก้ได้ง่าย ลองดูสิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติ ค่อยๆหยิบออกทีละอย่างมีอะไรที่มันแปลกๆล่ะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ดูสาวๆด้วย พวกเธอเต็มไปด้วยส่วนผสมของเบอร์เกอร์หมดเลย และตอนนี้กลิ่นของมันมันก็ ค่อนข้างที่จะไม่หอมเลย แอนดี้ขอโทษพวกเธอแล้วไม่งั้นโดนเอาคืนแน่ ยังไงล่ะตอนนี้อร่อยขึ้นไหมล่ะ อ๋อเหลือแค่ผักน่ะเหรอ บางทีอาจจะเก็บไว้ให้จิวหน่อยก็ได้นะ เธอจ้องมองกับนายเหมือนกับว่าเธออยากจะสำลัก ใช่แล้วเบอร์เกอร์นั้นอร่อยที่สุดเลย แอนนี่เสียใจอยู่อย่างเดียวคือเขากินเบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวไม่ใช่5 หรือ 10 ชิ้น ถ้าเขากินแค่ขนมปังกับเนื้อสับได้ทุกมื้อก็คงดีสิ ตอนนี้คงจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว และตอนนี้เธอก็พบวิธีแล้ว ไม่ไม้เบสบอลคงจะไม่ช่วยเท่าไหร่
What?
ก็เหมือนกันล็อกเหมือนกันนะ อันนั้นก็คงจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วย เครื่องมือที่เหมาะสมมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงเลื่อยไฟฟ้า อย่าไปโดนเพื่อนเธอล่ะ ใครจะต้องการเพื่อนล่ะเมื่อจะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ตรงข้างหน้าแม้แต่ว่าจะเป็น1 ใน 8ของเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็ตามยังใหญ่กว่าเลยและน่ารับประทานกว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดของพวกเธอรวมกันซิ อร่อยไหมล่ะ อร่อยที่สุด แอนดี้อย่าน้ำลายไหลเมื่อคนอื่นเพลิดเพลินกับของขนมของเขาสิ เอาเขาอดใจไม่ไหวจริงๆ แต่แมรี่มีปฏิกิริยาที่สุดยอดเธอจะไม่โดนหลอกต่อไป ความโลภเป็นสิ่งต้อง มอนิก้าเบ็ตตี้และเท็ดกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในวันนี้ เท็ดมีความสุขสุดยอดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
Huh?
เพราะว่าเขามีภูเขาเบอร์เกอร์ โมนิก้ามีเบอร์เกอร์แค่อันเดียวแค่นี้ก็สบายสำหรับเธอ
Hmm.
จะว่าไปเบ็ตตี้ก็ไม่ตามหลังคนนะ เธอเลยหาวิธีใหม่มากิน แล้วมันก็ไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้น แต่ก็ได้อยู่เท็ดต้องการให้ทำให้มันยิ่งใหญ่ด้วยหัวคอยเบอร์เกอร์ ความฝันของเด็กทุกคน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่พอ นายต้องกินมันก่อนที่มันจะทลายลงมา oops หล่นหมดเลย
Oh.
ดูเหมือนว่ามันจะ fail ไป แต่อย่างน้อยมันก็อร่อย ฮะเป็นส่วนผสมที่เข้ากันที่สุด เมนทอสกับโคลา เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เท็ดเป็นลูกผู้ชายหน่อยเริ่มกันเลย เห็นไหมล่ะมันก็ไม่ได้ระเบิดออกมาทุกอย่างโอเคดี สาวๆเลิกกลัวได้แล้วเท็ดก็สามารถ enjoy โคลาเขาได้แล้ว อ๋อแล้วก็ลูกอมเมนทอสด้วย ตอนนี้ตาเบ็ตตี้แล้ว และสถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงกว่ามาก ขวดที่ใหญ่กว่า บูม เรียบร้อยไม่ทันขาดคำ
Yeah.
เบ็ตตี้เปียกตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยและแม่ไปกว่านั้นเธอไม่ได้ดื่มอะไรเลย ดังนั้น ตอนนี้ก็เป็นของโมนิก้าแล้ว ขวดยักษ์ ฉันกลัวแทนเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าทุกคนอยากจะอาบน้ำหวานกัน นี่ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าทุกคนดู happy กันหมดเลย ยังไงแล้วผมก็ต้องขอเตือนคุณนะว่ามันจะดีกว่าที่จะไม่ทำการทดลองแบบนี้ที่บ้านไม่งั้นพ่อแม่คงโกรธ คราวนี้ทุกคนได้ไอศครีมกับช้อน
Mm-mm.
แต่ดูแล้วจะมีการสลับกันหน่อยนะ เหมือนว่าที่พวกเขาพูด ปัญหาเรื่องปริมาณสัดส่วนนิดหน่อย โมนิก้าลองชิมของหวานไปแล้ว โมนิก้าจิ้มเข้าไปไม่ได้เลยเหรอแต่อย่างน้อยก็ลองแล้วช่างมันเถอะ ครับเป็นอะไรล่ะใช้ช้อนไม่ได้เหรอเธอกินอย่างนั้นเลยใช่ไหม
Bleh.
พวกเรายังมีความเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่ในทุกคนโมนิก้าไม่คิดแม้แต่ที่ปิดเลย แต่เทสนั้นโชคดี ช้อนและไอศครีมในขนาดที่เหมาะสม แต่เขาก็ยังกินเลอะอยู่ดี นะตอนนี้ถึงตาเบ็ตตี้แล้ว ถังไอศครีมขนาดใหญ่มากและเธอก็มีช้อนขนาดเท่านี้นะเธอสามารถเอาเก็บไปกินที่บ้านได้เลย ทุกคนตอนนี้เริ่มเบื่อกันแล้ว พวกเรามีเวลาแค่นิดเดียว เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยเราหลับไปนานแค่ไหนแล้วโอ้เบ็ตตี้แข็งไปแล้ว ทำไมพวกทีมงานขี้งกกันจัง พวกเขาให้เทสอีกนิดนึงก็ได้ ของเบ็ตตี้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ โมนิก้าอย่าบ่นเลยอย่างน้อยเธอก็ได้อะไรสักอย่างหนึ่งลูกอมเม็ดหนึ่งดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อร่อยที่สุด เท็ดนายอย่าโลภนะแบ่งให้คนอื่นมั่ง ฮะนายอยากได้ลูกอมเพื่อกลับไปทำทริคเหรอ เอาสิทำเลยไม่เลวอะเนี่ยแต่พวกเราก็ต้องการมันอีก ไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้เขาบอกว่าฝนตกกันเหรอ
Huh?
ฉันไม่ได้อ่านพยากรณ์อากาศหรือว่าต้องเสี่ยงฝนตกกันแน่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรเนี่ย ฝนธรรมดาไม่เป็นไร เอาฝนของสกิตเติลไปเลย ขอให้ฝนเป็นแบบนี้ตลอดเถอะ ฝันลูกอม และไอศครีมหิมะ นี่มันฝันชัดๆดูจากของเท็ดแล้วและมอนิก้า คงจะต้องใช้ล่มสำหรับฝนแบบนี้แล้วคราวหน้าฉันจะไม่ลืมแน่นอน ตอนนี้ทุกคนต้องเก็บลูกอมที่ตกไปในที่ที่ไม่ควรจะตกแล้ว คิดแคทคุณชอบของหวานกรอบๆไหมล่ะ และแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่อันเดียวมันมีหลายอัน และตอนนี้โมนิก้าคือผู้โชคดีเธอตื่นเต้นมากๆโอเคเธอต้องใจเย็นๆหน่อยนะโมนิก้า เก็บอารมณ์หน่อยสิ เท็ดไม่รอที่จะเปิดคิดแคทตอนนี้เลยจะรออะไร เขาทำตามคนญี่ปุ่น ยิ่งเสียงดังยิ่งอร่อย ฉันต้องลองมันดูมั่งแล้ว ส่วนเบ็ตตี้ความขวัญของเธอคือยิ่งดียิ่งเยอะ มันอาจจะเป็นวิธีที่ถูกต้องก็ได้นะแต่มันไม่น่าดูเท่าไหร่ นะมันดูแปลกๆ โชคดีที่เธอมีแค่3 เม็ดนะ มันก็หมดแล้ว แล้วตอนนี้ที่หลายๆคนรออยู่โมนิก้ามีช็อกโกแลตเป็นร้อย เธอจะจัดการยังไงเนี่ย ว้าวฉันไม่เคยเห็นอะไรมันแบบนี้มาก่อนดูเหมือนว่าเธอจะมีแผน เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ยฉันตื่นเต้น อ๋อเธอกำลังใช้พลังวิเศษของเธออยู่ โอ้ตอนนี้ฉันพร้อมที่กินซุปนั้นแล้ว โมนิก้าเป็นไงล่ะชอบไหม หลังจากช็อกโกแลตบาร์สุดยั่วรอบที่แล้วแล้ว คราวนี้กลับมาติดดินกันบ้าง ไข่ดิบจะทำให้ทุกคนติดดิน แค่คิดก็กลัวแล้ว เบกกี้เธอเริ่มกันเลย จำไว้ว่าพวกนักร้องที่เขากินไข่ดิบ มันช่วยทำให้เสียงเขาดีขึ้นเยอะเลย อีไม่อยากดูเลย เท็ด จำมาจากครั้งที่แล้วและไม่อยากที่จะโดนเหมือนครั้งเดิม เอาเขาจะทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนายทำเลอะเหรอ ใครจะทำความสะอาดล่ะ พวกเรามีอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย เอ๊ะมันดูน่าตื่นเต้นนะมันคืออะไรเนี่ย ฮะนี่มันไข่เชคมันดูดีแต่รสชาติของมันขยะแขยง ไม่เข้ากันเลย คิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะ
No!
ฮะ แผ่นดินไหวเหรอ เอาพวกเธอไปไหน นี่คือรีสอร์ทสำหรับพวกที่ผ่านเข้ารอบไข่เช็คไปแล้วใช่ไหม หรือว่าเป็นแบบทดสอบมากกว่าล่ะ โมนิก้า น่าจะเป็นอันที่สองมากกว่า หนีไปไหนไม่ได้แล้วเอาง่ายๆเธอต้องลงไปในอ่างล้างเพื่อที่จะล้างตัว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ล้างตัวนะ ฉันหวังว่าโมนิก้าจะล้างไข่พวกนี้ออกมาได้ แล้วก็สำหรับทุกคนตอนนี้อยากจะไปอาบน้ำเต็มที่ อยากจะอาบน้ำที่สุดเลยตอนนี้ โอ้พลิก ไม่แปลกใจเลยที่พวกสาวๆกลัว
Aww.
แล้วเท็ดอีกนิดเดียวก็จะสลบแล้ว พวกเราทีมงานเห็นอกเห็นใจทุกคน
Oh no!
แต่เนื่องจากที่เป็น challenge อาหาร100 ชั้น พวกเขาต้องลุยต่อไป เบตตี้กัดนิดหน่อย แล้วเธอก็ถูกเผาด้วยไฟนรก
Oh!
โมนิก้ารู้อยู่แล้วว่าเธอจะเป็นยังไง เธอก็เลยกินให้หมดไปในทีเดียว เธอจะทำอะไรไปได้มากกว่านี้ล่ะ และเธอต้องล้างมันออกด้วยน้ำเปล่าอย่างเร่งด่วน เห็นได้ชัดว่ามันแย่มาก เอาน้ำไปเอาน้ำไป แพทเดี๋ยวก่อนแม้แต่พวกสาวๆยังผ่านครั้งนี้เลย นายถอยไม่ได้แล้ว กัดมันเข้าไปเลยเพื่อน ไม่ต้องกลัว มันถอยกลับไปไม่ได้แล้ว โอ้ยฉันไม่อยากจะคิดเลย เขากินเขาไปหมดได้ไงเนี่ย นั่นแหละมันช่วยเขา ผู้น่าสงสาร เขาคงไม่กลับมาดีเร็วๆภายในนี้ ฮะหมากฝรั่งเหรอ แค่อันเดียวเนี่ยนะ ขี้งอก เท็ดโชคดีกว่าเยอะ แต่โมนิก้าทำลายสถิติทั้งหมด เบตตี้ใจร้อนที่สุด และแกะหมากฝรั่งออกก่อน
What?
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีประสบการณ์ในการเคี้ยวหมากฝรั่งมากนัก ไม่ต้องกังวล เท็ดจะสั่งสอนเธอเอง เขาเป็นปรมาจารย์ด้านฟองสบู่ยักษ์ที่ใครๆก็เทียบไม่ได้ แต่การเป่าฟองสบู่นี่เป็นอีกอย่างหนึ่ง เท็ดนายต้องฝึกฝนอีกนิดนึงนะ
Oh.
เอาไปฝึกมาใหม่เถอะ โมนิก้าขำอะไรเนี่ย เธอตัดสินใจทุ่มสุดตัว และยัดหมากฝรั่งเข้าไปในปากของเธอ เต็มปากไปเลยเธอจะได้โอกาสทำแบบนี้อีกทีเมื่อไหร่ ไม่สามารถที่จะพลาดโอกาสที่จะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการ challenge ครั้งนี้ไปได้ ดูสิฟองสบู่มันใหญ่มากเลย เดี๋ยว ลาก่อนนะทุกคน แต่พวกเราก็ยังจะต้องมีคราวหน้าต่อ เอาเยลลี่หมี แค่หนึ่งตัวเนี่ยนะ ยังไงก็ตาม จำนิทานเรื่องหมี3ตัวได้ไหมล่ะ มันมีเยลลี่หมีเยอะมากเลย โมนิก้าเธอโชคดีไป เมตตี้เดี๋ยวดูเหมือนว่าเธอก็คงจะได้แค่นิดเดียวนะ โอ้ทำได้ไงนะ เท็ดตัดสินใจที่จะไม่ตกหลัง และยังเพิ่มความสนุกให้กับขนมของเขาด้วย นายต้องเพิ่มรสชาติให้ challenge ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งใช่ไหม นั่นแหละไม่เช่นนั้นมันก็น่าเบื่อ แต่โมนิก้าก็ตัดสินใจที่ทำลงเลยเมื่อเธอมีเยลลี่มากมาย เธอก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้กลอุบายราคาถูกเพียงแค่กินมันด้วยทีละกำมือ แต่ความโลภเช่นนี้ไม่ดีเลย แต่โมนิก้าก็คงจะไม่ชอบที่จะทนความทุกข์นี้ลำพังและรีบไปป้ายสีคนอื่นๆ